ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เส้นชัยครับไม่มาก็ต้องไปหามันนะครับ รางวัลครับมีไว้คนตั้งใจครับขวากหนามครับทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไปครับ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาให้ได้ครับ ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มครับท่านผู้ชมครับ ครับเรามาพบมาคุยกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรนั้นมาโปรดติดตามกันครับท่านผู้ชมครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝาก ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้ามีข้อข้องใจหรือสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ รับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปครับท่านผู้ชมครับเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง อินเวอร์เตอร์ครับท่านผู้ชมครับ อินเวอร์เตอร์เราก่อนหน้านี้เราทำคลิปเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับ ว่าขั้นตอนวิธีการครับ การ ติดตั้งหรือว่าการ control ทำยังไงครับท่านผู้ชมครับเรา มีคลิปกันไปแล้วนะครับ แต่สำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาทำการ return ครับท่านผู้ชมครับ return ค่า paramiter กลับสู่ค่าโรงงานครับหมายถึงว่าทำการ return ค่า default ครับท่านผู้ชมครับ กลับสู่ค่าเดิมครับท่านผู้ชมครับวิธีการหรือขั้นตอนทำยังไงก็มาดูกันครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มครับท่านผู้ชมครับ ครับเหตุผลที่ทำคลิปนี้ครับมี FC หรือว่า พี่ๆน้องๆถามมาว่า ถ้าเราจะต้องการคืนค่า paramiter กับค่าสู่โรงงานนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะครับว่ามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงครับผมก็ไม่ค่อยได้คืนค่า default เหมือนกันครับ แต่ว่าผมไปเปิดเจอในคู่มือแล้วก็ดูฝรั่งเขาทำครับ มันจะมีค่า paramiter อยู่ตัวหนึ่งครับ ให้เราทำการ ไปตั้งค่าได้เลยครับ เดี๋ยวมันอยู่ตรง paramiter ไหนเราค่อยไปติดตามไล่เรียงดูกันครับท่านผู้ชมครับครับก่อนอื่นผมจะทวนสอบให้นิดนึงครับเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าการ ทำการออนไลน์ครับท่านผู้ชมครับออนไลน์ ซอฟต์แวร์ครับของ Renford ครับก่อนอื่นท่านผู้ชมก็ ให้ไปที่ This PC ครับท่านผู้ชมครับ This PC ไปที่ Manager ครับไปดูการตั้งค่าของพวก driver ครับท่านผู้ชมครับไปที่ Device Manager ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมใช้เหมือนเดิมใช้สายการ config เป็นสาย RS485 ครับท่านผู้ชมครับ RS485 port serial port จะขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมครับทวนสอบให้นิดนึงครับ ไปที่This PC คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Device Manager ครับท่านผู้ชมครับ แล้วไปดู port มันนิดนึงครับว่าเราตั้งเป็น port อะไรครับเนี่ยมันจะเป็น USB Serial Port ครับเป็น COM port ที่ 3 นะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะครับ เสร็จแล้วเราก็กากบาทไปครับ นี่หมายความว่า PC หรือโน้ตบุ๊กของเราสามารถจะมองเห็น ตัวอินเวอร์เตอร์หรือว่าตัว ไดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ ครับสำหรับไดตัวนี้นะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์ครับท่านผู้ชมครับเป็นของ Danfoss นะครับ Danfoss นะครับ Danfoss รุ่น FC 51ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็น FC 51ครับหรือบางที่เขาเรียกว่า micro drive ครับท่านผู้ชมครับเป็น micro drive หรือว่าเป็น FC 51ครับ นะครับนี่คือรุ่นของมันนะครับ ขั้นตอนวิธีการครับมันมี nameplate ครับ nameplate อยู่ด้านนี้ครับท่านผู้ชมครับผมอธิบายไปหมดแล้วครับ nameplate นี้เราไม่คุยกันครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง return ค่า default กลับสู่โรงงานครับนะครับท่านผู้ชมครับเราจะไปดูพารามิเตอร์ในมาไล่เรียงกันครับ ครับนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับโอเคครับตั้งกล้องได้เลยครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ไปที่ communication ครับท่านผู้ชมครับ ไปที่ config ครับ นะครับ COM 3 USB serial port ก็จะโชว์ขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราก็ ไม่ต้องทำอะไรครับกดโอเคครับเพราะว่ามันตรงหมดแล้วครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่า เราไปออนไลน์แล้วมันไม่สามารถที่จะออนไลน์ได้ครับวิธีการครับ ใน 3 ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกในเขาเรียกว่าเลือก ในการ ตั้งค่ามันเป็น Event หรือว่าเป็น None ก็ได้นะครับแล้วแต่ตอนนี้ผมตั้งเป็น Event ครับถ้าไม่ได้เป็น Event ให้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับส่วนนี้ก็เป็น port นะครับโอเคกดโอเคไปเลยครับ เมื่อกดโอเคแล้วไปที่ Communication เหมือนเดิมครับไปสแกนเลยครับสแกนหาครับเหมือนกับ PLC ครับ เหมือนกับ PLC ครับเรา ไอ้นี้เราสแกนหาครับหาให้เจอครับตอนนี้ รอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมันจะโชว์หน้าต่างเมนูแบบนี้ขึ้นมาแล้วครับเป็นโชว์รุ่นนะครับนี่ครับ FC 051ครับผมเรียกสั้นๆว่า FC 51นะครับท่านผู้ชมครับ หรือว่า Micro Drive ครับ ไออินเวอร์เตอร์หรือว่าไดตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะใช้ไฟ supply 220ครับออก380ครับนะครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วไปที่ serial ครับ เสร็จแล้วไปที่พารามิเตอร์ได้เลยครับท่านผู้ชมครับนะครับ ในโหมดของ group parameter ก็มีตั้งแต่กรุ๊ปที่ 0 จนถึงกรุ๊ปที่ 18 นะครับท่านผู้ชมครับใน รายละเอียดตรงนี้ผมไม่ขอ อธิบายครับ เพราะว่าแต่ละกลุ่มผมเคยอธิบายไปแล้วครับ ก็ มันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะเลือกเป็นอะไรครับ นี่เป็นเลือกเป็นภาษาครับว่ากันไปครับเป็น international หรือว่าเป็น US ก็ว่ากันไปครับนะครับ เสร็จแล้ว มีอะไรบ้างครับ คือวัตถุประสงค์ในการทำคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราต้องการ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ ยกตัวอย่างตัว พารามิเตอร์นี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันอยู่ในโหมดของพารามิเตอร์ที่กรุ๊ปที่0ครับ040 041 042ครับ040นี่หมายความว่า hand on ครับ hand on คือเรา enable มันครับ ส่วน041พารามิเตอร์ที่ key on LCP ครับเป็น enable หมดเลยครับ auto ก็เป็น enable หมดเลยครับ ทีนี้ในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนมันนะครับท่านผู้ชมครับผมจะเปลี่ยนมันนะครับให้เป็น0ครับเป็น disable ครับ นั่นหมายความว่าเรา ไม่ได้ใช้ค่าพารามิเตอร์ default แล้วนะครับเราเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ได้ใช้ค่าพารา default เดิมจากค่าโรงงานนะครับเราเปลี่ยนเป็นจาก1เปลี่ยนเป็น0นะครับท่านผู้ชมครับครับเปลี่ยนไปแล้วครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนไปหลายตัว ยกตัวอย่างครับเปลี่ยนไปหลายพารามิเตอร์แล้วเรา ไม่ต้องเราต้องการเปลี่ยนกลับคืนค่าเดิมเราจะทำยังไงครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับโอเคนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่พารามิเตอร์ที่14ครับท่านผู้ชมครับ พารามิเตอร์ที่14นี้ท่านผู้ชมครับ มันจะเปลี่ยนค่า default ให้กลับสู่ค่าเดิมครับคือค่าโรงงานครับ นะครับพารามิเตอร์14อะไรครับ1422ครับ trip reset นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับตัวนี้ครับ1422 operation mode นะครับตอนนี้มันเป็น normal อยู่ครับ เราจะทำการเปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนให้เป็น ค่า default เดิมครับใส่2ครับท่านผู้ชมครับ ใส่2นี่มัน description มันก็จะอธิบายแล้วว่า อธิบายความหมายไว้ให้เราแล้วครับ select initial ครับถ้า2ก็คือ reset to parameter ครับกลับค่าสู่ default เดิมครับท่านผู้ชมครับนะครับใส่2ไปกดโอเคครับนะครับเสร็จแล้วให้ shut down ครับหรือว่าปิดอินเวอร์เตอร์ของเราครับถอดปลั๊กหรือว่าปิด supply inverter ครับปิดสาเหตุที่ปิดเราจะทำการ initial มันครับ initial หรือว่าทำการ home ค่ามันครับให้มันให้คืนค่าสู่ค่า default เดิมครับท่านผู้ชมครับ นะเราเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่ครับนะครับท่านผู้ชมครับ เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ สแกนครับท่านผู้ชมครับสแกนครับนะครับ ไอ้ส่วนนี้เราสแกนไปก่อนได้เลยครับ เสร็จแล้วเมื่อเราทำการเปิดขึ้นมามันจะมี alarm โชว์ครับท่านผู้ชมครับ AL80 นะครับ แล้วก็จะมี alarm ขึ้นกับลิฟต์นะครับ ให้เราทำการกด off reset นี่ครับท่านผู้ชมครับกดไปเลยครับ ส่วน alarm code 80 นี้ให้เราไปดูที่ ตัว toggle มันได้เลยครับ toggle default ที่คู่มือครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยผมกดหนึ่งครั้งครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ alarm จะหายไปนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับ ท่านผู้ชมครับ alarm 80 ครับท่านผู้ชมครับ alarm 80 ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือ alarm 80 ให้เรา เปิด description ครับในส่วนของ พารามิเตอร์นี้ครับมันจะมี description บอกว่ามันเกี่ยวกับ รายละเอียดอะไรครับโอเคครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้เรากด reset ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันหายไปแล้วครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ กด hand on ทีหนึ่งแล้วกด off reset ทีหนึ่งครับมันก็จะหายไปครับ alarm 80 ครับโอเคครับตามนี้ครับวิธีการและขั้นตอนครับ ครับหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับให้เราทำการ ออนไลน์อีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มันออนไลน์ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ นะครับออนไลน์ได้แล้วครับเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับเราทำอะไรกันไปครับเมื่อกี้ในส่วนของพารามิเตอร์ที่004ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ004ตัวนี้ครับเมื่อกี้เราให้มันเป็นเรา enable จาก enable เราเป็น disable มันครับเราจะไม่ใช้ hand on ตัวนี้ครับ เมื่อกี้เราใส่0นี้มันกลับมาเป็น1ครับนี่คือการ default ค่าพารามิเตอร์นะครับท่านผู้ชมครับ default ค่าพารามิเตอร์กลับค่าสู่โรงงานนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับพารามิเตอร์ตัวอื่นถ้าเราไปทำการเปลี่ยนไปใช้พารามิเตอร์ต่างๆ เสร็จแล้วเราต้องการกลับมาสู่ค่าเดิม ให้เราทำการไปที่พารามิเตอร์ที่ 14ขีด22ครับ ที่ผมทำให้ดูไปเมื่อกี้ครับท่านจะไปในส่วนของ Operation Mode ครับตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับมันก็จะกลับสู่ค่าเดิมครับท่านผู้ชมครับคือใส่ค่าจาก 2 เป็น 0 เหมือนกันหมดครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นประโยชน์และก็ ให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อข้องใจสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาครับ สำหรับช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มนะครับท่านผู้ชมครับ ครับยังไงอย่าลืมครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ กดไลค์กด subscribe มะกรูดมะนาวครับให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ครับขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ